กลับเข้ามาลงทุนอย่างเสือกันต่อนะคะ ในช่วงที่พี่ป๋องกับพี่อตินั้นจะถอดความให้ฟังกันว่าสิ่งที่เราคุยกันกับพี่ต่ายทาง
อืม
DHL เนี่ยนะคะโหต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะพี่ป๋อง
ไม่รู้ว่าเวลาจะพอหรือเปล่า
นั่นนะสิโอ้โห จริงๆแล้วแบบได้องค์ความรู้แน่นมาก
เนื้อหาแน่นมาก
พี่ติบอกว่าความรู้ข้อมูลดีมากเลย
จะเห็นภาพเลยว่า DHL ให้บริการแบบไม่ใช่เฉพาะไปรษณีย์ด่วนที่ตรงเวลา
พี่ได้อันเดียวเองเหรอคะ
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าสมแล้วที่เป็น
ไม่
global และเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ คือวิวคือมุมมองแต่ละอย่างที่ให้ออกมาจริงๆแล้วเขาให้ถึงภาพใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะคะว่า
อืม อืมอืม
ภาครัฐบ้านเราเองควรจะเข้ามามีบทบาทยังไงบ้าง
อืมอืม
ซึ่งจริงๆถ้าเราเห็นภาพนั้นมาเมื่อไหร่อย่างที่พี่ต่ายบอกไว้เนี่ย
อืม
เศรษฐกิจบ้านเราน่าจะไปได้ไกลเลยนะพี่ป๋อง
คงจะไกลมากคงจะไกลมากเพราะว่าแค่พูดถึงในเรื่องของพวกระบบภาษีอะไรเงี้ยก็ชัดเจนแล้วว่าเทียบกับที่สิงคโปร์เป็นยังไงซึ่งผมว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็มักจะได้ยินอยู่เป็นระยะระยะก็แปลว่าคงต้องคิดให้หนักขึ้นนะครับแต่จุดหนึ่งครับผมอาจจะกลับมองว่าพอฟัง
อืม อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม ใช่
DHL หรือฟังผู้เล่นระดับโลกเนี่ย
อืม
เป็นแอบเป็นห่วง
อืม
คนที่อยู่ในเมืองไทย
อ
อืม
เพราะว่าคืวามพร้อมสเกล
ม เออ
ความได้เปรียบ
อืมอืม
สูงมาก
อืมต่างกันอันนี้
อืม
เห็นชัดเจนแปลว่าถ้าเรากำลังจะมอง
มีแกลบใหญ่
Logistics ในแง่ของการลงทุนในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องเผื่อใจนะเพราะเขาก็ทางพี่ต่ายเองก็บอกเรานะ
อืม เออ
ว่าจะมาอีกนะ
ว่าน่าสน
ไม่อีคอมเมิร์ซอีก
ว่ายังมีพื้นที่อีคอมเมิร์ซซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในสัปดาห์
ครับ
อืมอืม
หน้าด้วย อันนี้น่าจับตาว่าจะเป็นอย่างไรกันด้วยนะคะ
อืมอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างที่เรารอเทรนด์ภาพใหญ่ที่จะเข้ามาประกบกับ Logistics เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านักลงทุนเองอ่ะก็อยากขนส่งเหมือนกัน
อืม
<laughs> อยากขนส่งความมั่งคั่ง
<laughs> เออ
ทางการลงทุนในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ผ่าน
เออ
Single Stock Futures แต่อยากขนส่งที่เยอะๆ ก็ต้องใช้ block trade
ใช่ block trade ของ
อืม
Single Stock Future ซึ่ง
ค่ะ
อืม
บล.เมย์แบงก์กิมเองมีบริการนี้
อืม
ซึ่งทางบ้านก็ไม่ได้ถามมาหรอกว่ามันทำยังไง
เอาเหรอ
แต่ผมอยากจะนำเสนอ
ไม่มีถามเลยเหรอ
ไม่มีถามมาเลยครับ
<laughs> จริงป่ะ
แฮชแท็กไว้ว่าจะขายของ
ใช่ครับงั้นเรามาดูกันดีกว่า
เออ
ดูตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้น
ได้ดีค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ซึ่งทางบ้านไม่ได้ถามมาเลย
ดีดี ค่ะ
อืม
นะครับ สมมุติตัวอย่างว่าเราต้องการซื้อ Single Stock Future
ค่ะ
บนหุ้น Advance
อ่ะ
เราก็ส่งคำสั่งนะครับที่ราคาหุ้น
อืม
สมมุติสั่งซื้อที่ 228 บาท
ค่ะ
สมมุติวันนี้คือวันที่ 14 กันยายน นะครับ ลูกค้าต้องการซื้อ Advanced Stock Future Series Z15
ค่ะ
คือจบอายุสิ้นเดือนธันวาคม
อืม
ปีนี้ 2015 นะครับ ซึ่งจากวันที่เริ่มทำสัญญาเนี่ยคือวันที่ 14 กันยายน
ค่ะ
ไปจนจบ 29 ธันวาคม
อืม
คือวันซื้อขายสุดท้ายของ Single Stock Future ตัวนี้
อืม
มันมีเวลา 107 วันปฏิทิน
ค่ะ
นะฮะดังนั้นต้นทุนดอกเบี้ยที่เราจะเก็บเนี่ยก็คือจะคิดว่า 6%ดอกเบี้ยที่เมย์แบงก์กิมเองชาร์จเนี่ยซึ่งต่ำมากเลยนะ
ต่ำมากต่ำมาก
สู้คู่แข่งได้
โอเค
6%คูณราคาหุ้นที่จับคู่ได้ท
อืมี่
ลูกค้าสั่งนี่แหละคือ
ค่ะ
228 แล้วก็คูณจำนวนวันคือ 107 วัน
อืม
หารด้วย
อืม
อืม
365 เพราะ 1 ปีมันคือ 365 วัน
ค่ะ
อืม
คิดเสร็จสรรพแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันตกประมาณ 4 บาท
อืม
อืม
ดังนั้นราคาของ Stock Future ที่จะจับคู่กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าเป็นด้านซื้อใช่ไหมครับ ซื้อ Advanced Future Series Z15
ค่ะ อืม
ก็ต้องลูกค้าต้องซื้อที่ราคา 228 บวกกับดอกเบี้ยอีก 4 บาท
อืม
ก็ตกประมาณ
232
222 232นี่คือราคาด้านซื้อ
อื ม อ่า
ทีนี้สมมุติลูกค้าซื้อไปแล้ว
อยากขาย
ถือ ไปแล้วถือ
อ่า
Advanced Future ไป จนถึง วันที่ 12 พฤศจิกาเลย
ค่ะ อืม
ถือค่อนข้างนาน
อืม
อ่า
นะครับ แล้ววันนั้นสมมติหุ้น Advance มันขึ้นไป
นี่มันหลังวันประมูล 4G นี่
อ่าใช
ใช่ใช่
<laughs> Sell on fact
่ Sell on fact
ใช่ใช่ สมมุตินะฮะสมมุติว่าขึ้นไปที่
สมมุติ
234
ค่ะ
อืม
ลูกค้าก็สั่งขาย แต่ขายเป็นสั่งขายเป็นราคาหุ้น
อืมอืม
สมมุติขายได้ที่
ค่ะ
234 นะครับ ในวันที่ 12 พฤศจิกา
อืม
เราก็จะมาคำนวณดูว่าดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ย
ค่ะ
มันเหลืออีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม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 
เราก็จะคืนดอกเบี้ยให้นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งราคาที่ลูกค้าจะขาย Advanced Future คืนมาได้เนี่ยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
234 ก็คือราคาหุ้นที่ขายได้นั่นแหละ
อืม
บวกดอกเบี้ยที่ไม่ได้ใช้
อืม
ในตัวอย่างคำนวณเนี่ยก็คือ ขายได้ที่แถวประมาณ 235.76
อืม
โดยประมาณ
อืม
อืมอืมอืม
เห็นไหมว่าเราคืนดอกเบี้ยในส่วนที่ไม่ได้ใช้ให้
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่คือข้อดี
ครับ
ของ block trade นั่นเองนะ
ใช่ ใช่
อืม
คะกำหนดราคาเองได้นะคะแล้วก็ซื้อขายแบบยกล็อต
อืม อืม
ด้วยต้นทุนเพิ่มเติมที่ไม่แพง
ใช่
อืม
นะคะ
แล้วก็อันเนี้ยดูเหมือนดอกเบี้ยที่จ่ายเนี่ยมันเยอะ เพราะว่าลูกค้าถือนานไง
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าเทรดแค่ภายในสัปดาห์เดียวเนี่ย
อืมอืมอืม
ต้นทุนดอกเบี้ยไม่ได้สูง
อื
อืม
เพราะมันคิดดอกเบี้ยเป็นรายวัน
มโอเค ใช่
นะครับ
อืม
ค่ะสำหรับ Block Trade Single Stock Futures ใครสนใจหรือว่าอยากหาข้อมูลนะคะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอ่านบทวิเคราะห์ก็ได้นะคะก็ ติดต่อได้ที่หลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนั่นเองนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่ป๋องทีน่าและพี่อติลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ